ครับก็ขอกราบสวัสดีครับสำหรับอาจารย์และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับแล้วก็ ในการต่อนกเขานะครับเพื่อนๆนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่มนตรีนะครับไปต่อนกนะครับเพิ่งกลับถึงบ้านนะครับ ผลงานที่ได้รับนะครับก็คือแห้วมาตามเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับมากะมาดูแลนะครับ อีกหนึ่งขุนพลนะครับ ในสถานะตอนนี้นะครับก็เป็นนกช่ำอยู่คือเก่านะครับเพื่อนๆยังเป็นนกชำอยู่นะครับอายุนะครับก็ได้ ห้าเดือนกว่าๆนะครับเกือบจะถึงหกเดือนนะครับเพื่อนๆก็เป็นหนึ่งขุนพลนะครับที่ก็ได้ความรู้สึกนะครับก็เป็นห่วงๆอยู่จังหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าก็ คิดว่าน่าจะมีอนาคต อยู่นะครับอีกหนึ่งขุนพลนะครับที่ได้ทำคลิปในมือนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นนก กุกเดียวนะครับเสียง กลางๆนะครับ ออกอยู่ในโทนเสียงกลางนะครับ ก็นิสัยใจคอตอนแรกนะครับที่ได้มาใหม่ๆนะครับเพื่อนๆก็เต้นนะครับ เต้นแห้งนะครับ จนคิดว่าจะบ่รอดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเต้นคักนะครับก็เลยมาลองใส่วิธีนะครับ การบวชนะครับบวชก็คือการ ถอนขนปีกนะครับเพื่อนๆถอนขนปีกขนหางนะครับทุกเส้นเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ จุ่มน้ำนะครับ จักน้อยๆนะครับจุ่มน้ำประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ทดสอบทดลองนะครับตามที่อาจารย์เพิ่นแนะนำนะครับ ก็อาศัยอยู่ใน YouTube ในคลิป ที่อาจารย์ เพิ่นได้เผยแพร่ให้ ได้รับความรู้นะครับก็เลยมาทำลองเบิ่งนะครับก็รู้สึกว่าจะได้ผลนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ขยันหมั่นเล่นนำเขานะครับทุกมื้อทุกมื้อนะครับเพื่อนๆก็ให้อาหารนะครับ การให้อาหารนะครับของผมนะครับจะบ่ให้หลายนะครับเพื่อนๆนะครับก็ จะให้ นิดหน่อยไปเฉพาะมื้อนะครับอยู่ในช่วงแรกๆนะครับเพื่อนๆก็มื้อใดว่างนะครับก็พ่นน้ำเล่น ตากแดดเล่นจักหน่อยนะครับเพื่อนๆ เอาห่างๆหมู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้เอามาไว้ในบ้านนะครับ ยามเช้าๆนะครับมีเวลานะครับก็จะตากแดดจักหน่อยนะครับ ก่อนไปทำงานนะครับได้ครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับแดดร้อนๆช่วงเช้าๆนะครับ ครับผมก็รู้สึกว่าจะได้ผลดีนะครับสำหรับนกที่เต้น นะครับเต้นดิ้นนะครับ หรืออาจจะเป็นเฉพาะโตนะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับเพื่อนๆ นะครับก็เลย การันตีไปทุกโตบ่ได้นะครับเพื่อนๆว่าใส่วิธีนี้นะครับจะเฮ็ดให้นกเชื่องนก คุ้นขึ้นเร็วนะครับเพื่อนๆครับผมก็ช่วงนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะต่อยากจักหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ บ่เป็นหยังนะครับเพื่อนๆก็อาศัยว่าม่วนๆเพลิดเพลินคลายเครียดไปนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนะครับก็ขอให้อาจารย์ทุกท่านโชคดีมีชัย